ท่วงมือหนึ่งไร้เทียมทานค่ำคืนนี้กระบี่ม,มือหนึ่งจะพาคุณผู้ชมไปชมการแสดงที่เต็มไปด้วยความโลดโผนเสียงเป็นเสียงตายในรูปแบบของสัันรถกระบะอย่างที่คุณผู้ชมจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนกับนิดาการขับทีและทำการแสดงที่สุดแสนจะกล้า ป้บาบิและถามฤตยูของชายที่ใส่สูทและสวมหน้ากากผู้นี้เขาคือวัชรินโคตรผลหรือโตเจ้าของฉายาโตสตันกระบะสุปเปืี้ย อะไรที่ใน YouTube มีตัวทําได้หมดแต่ว่าอยู่แค่ว่าจะทําหรือไม่ทํายากง่ายที่เราอยากจะมีความสุขอยาจะทำแบแต่สิ่งที่ตัวทําได้คิดว่าใน u t u b e ไม,ไม่ไม่มีใครทำันเมืองไทยไม่ต้องพูดถึงก็มีคนเดียวแล้วไม่มีใครเล่นเลยในเมืองไทยมีม่โตคนเดียวไม่มีแน่นอนครับพี่โตเป็นวิศวกรยานยนต์ของค่ายรถยนต์แห่งหนึ่งและศึกษาเรื่องเครื่องยนต์มาเกือบ20ปีแล้วครับจึงสามารถนํารถกระบะคันแรกที่พ่อซื้อให้มาดัดแปลงเครื่องยนต์และช่วงล่าง เชื่อไหมครับว่ารถกระบะคันน uhh um uh ี้มีอายุ42ปีแ okay. ล้วโอ้แต่สมรรถนะยังเยี่ยมยังเจ๋งและสามารถนำมาใช้แสดงได้สะใจอีกด้วยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาชมลีลาท้ามรุตอยู่ของพี่โตกันเลยกับกระบวนท่าแรกดริฟสายฟ้าฟ้าออกตัวล้อฟรีกันเลยครับ แล้วก็ขับรถพุ่งทยานออกไปอย่างแรงตีโขงแล้วก็สะบัดซ้ายย้ายมาสะบัดขวา,ารอ <amusing> บตัวแปบโดนัทกระชากรถออกไปอย่างแรง ฟังเสียงล้อสเสียสีกับพื้นถนนสิรับแม่เป็ช่างเ้าใจวัยรุ่นเสียจริงโอ้โหเป็นยังไงครับรถกระบะรุ่นคุณปู่ยังเอามันดริฟได้มันขนาดนี้และถ้าเป็นรถรุ่นใหม่ๆคุโตจะดริฟได้แซ่บขนาดไหน ที่ผ่านไปก็เป็นแค่การริฟแบบพื้นนะครับคราวนี้ลองมาชมการเบิร์นยางผสมปาสานกับการริฟแบบถึงอ,อกถึงใจกันบ้างว่าจะเร้าใจและบ้าบินแค่ไหนเริต้นเบิร์นยางกึงควันขโมแบบนี้นตลบตอบอวนจนได้ที่พีโตแกก็ปีนออกมาจากรถอ,อพี่ครับจะทำอะไรครับเพื่อนแกวิทยลพื้น1 2ึ่งสสี่ห ไปขึ้นรถก่อนจะควบคุมรถให้ดริฟย้อนไปทางแล้วก็ปีนออกมาวิ่งลอกมาวิดงพื้นข้างรถ แล้วหาจังหวะเพื่อไปที่รถได้อีกครั้งคราวนี้รถถูกตั้งลำอยู่กลางลานอีกครั้งพี่โตหมุนล้อมาทางขวานจนสุดแล้วตั้งคันเร่งอัตโนมัติให้ล้อหลังเบิรนจนวันขโมงฟังเสียรอบเครื่องยนต์ดังกระหึ่มเลยครับ โตปีนออกมาหยิบเชือกจากกระโปงด้านหน้าแล้วขึ้นไปนั่งกระคองตัวบนหลังค้ารถรถเริ่มเคลื่อนตัวทริฟเป็นโดนัทเมื่อพร้อมแล้วพี่โตก็ลุกขึ้นยืนซบตัวอย่างสง่าผ่าเผยโอ้โหแค่ดีลาทริฟต่กคันเทพแล้วครับเดี๋ยวว่าเทพเลยครับ พ่อเทพเลยแม่จังกล้านะครับไม่ใช่เทพแต่เป็นพ่อเทพแบบนี้แสดงว่าเจ๋งจริงของจริงเสียงจริงนี่ไม่เจ๋งจริงไม่ไม่ใช่พ่อเทพจริงก็มามาออกรายการกระบี่มือหนึ่งไม่ได้ครับต้องไปออกรายการกระบี่มือสองมือสาม,ม้วคุณผู้ชมสังเกตเห็นไหมครับว่าระหว่างทำการแสดงนั้น ส่วนใหญ่พี่โตจะออกมานอกรถเพราะฉะนั้นรถจะวิ่งไปโดยไม่มีคนขับ oh. เออใช่แล้วครับไม่มีคนขับจริงๆด้วย oh. แต่ที่ทยํยแบบนี้ได้นั้นเพราะพี่โตแกนําอะไรแบบบ้านๆมาดัดแปลงเป็นอุปกรณ์สําหรับโว์ mm. ตั้งแต่ที่ล็อกวูมาลัยที่ล็อกเกียร์ mm. เพื่อปล่อยให้รถวิ่งไปเองโดยไม่ต้องมีคนขับ คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะครับเพราะรถคันนี้มีระบบเซฟตี้หรือได้ติดตั้งรีโมทคอนโทรไว้สำหรับดับเครื่องยนต์เมื่อเกิดเหตุรถไม่สามารถควบคุมรถได้ครับถ้ากดกรรีโมทจากผู้ขับหรือจากทีมงานข้างสนามรถก็จะหยุดเองแบบนี้ฮปล่อ,อยโลกงใจส,สักหน่อยนะครับพี่และช่วงเวลาจากนี้ขอเชิญคุณผู้ชมพบกับการแสดงชุดแรก และชุดเดียวในประเทศไทยที่พี่โตภูมิใจเสนอเพื่อการถ่ายทำครั้งนี้โดยเฉพาะกับการให้หัวถูพื้นเอ้อห้อยหัวถูพื้นจะเป็นยังไงกันล่ะครับเนี่ยนะโตขับรถวนไปรอบๆอ,อีกแล้วครับล็อกพุ่มอะไรตั้งคันเร่งแล้แวก็ปีนออกมาจากที่นั่งคนขับไปยังด้านหลังกระบะ ทุกช้ชมครับตอนนี้รถวิ่งเองโดยไม่มีคนขับอีกแล้วแล้วพี่โตก็ห้อยหัวลงด้านท้ายกระบะเอาหัวถูไปกับพื้นถนนยังรับยังไม่หนำใจยกตัวขึ้นแล้วปีนข้ามมากระโปรงหน้าแล้วก็ห้อยหัวลงถูงกับพื้นถนนอีกครั้ง วว้าวฟังเสียงการเสียดสีกันชดๆครับแม่มันเสียวไส้ได้อารมณ์จริงๆ เนื่องกับกระบวน่านี้ในขณะที่รถยังวิ่งวนอยู่โอแกก็ปีนออกมาด้านท้ายกระบะเปลี่ยนรองเท้าเป็นพืน้นเหล็กหยิบเชือแล้วหวนตัวให้รถลากเป็นสกีโก แม่มังตึงเต้งไหมล่ะครับแต่ยังครับยังไม่พอแกดึงตัวมาข้างรถแล้วแล้วทำอะไรครับนั่นสอดขาเข้าไปใต้ท้องรถเอขาทั้งท่อนอยู่หน้าล้อหลังแบบนี้เสียงมากๆครับถ้าเกิดผิดพลาดนิดเดียว าจะหักสองท่อนทันทีแต่พี่โตแกก็ดึงตัวกลับขึ้นมาด้านบนจนได้โอ้โหบาระหัมเกินคนทำได้ยังไงกันล่ะครับนี่ในเมื่อตัวรถพร้อมนะครับก็คือตัวผู้เล่นเราต้องมันออกกำลังกายสม่ำเสมอคือร่างกายต้องแข็งแรงมากๆครับเนื่องจากว่าเราต้องสู้ก่ะ แรงจีของรถที่ที่จะเกิดขึ้นในขณะที่เราเล่นนะครับแล้วก็อุปกรณ์เสริมก็คือพวกรองเท้าไงครับเราเราต้องเป็นรองเท้าเราต้องให้ให้มันปลูกเชือกให้มันรัดแน่นปเป็นเป็นแข็งแรงพอสมควรครับไม่ได้ว่าพอเราเปลี่ยนท่าหรือขยับตัวเองเนี่ยรองเท้าหรือเสื้อผ้าหลุดเสื้อผ้าเหมือนกันครับเวลาเล่นเนี่ยไม่ควรลุ่มล่ามพืดด้นถนนก็จะต่างกันที่นี่เป็นแอสฟัลต์ที่นี่อีกที่หนึง่งจะเป็นคอนกรีต ที่เป็นพื้นสีขัดมันครับแต่ว่าทุกอย่างอยู่เป็นพื้นฐานความเชื่อีแล้วี่นะครับควางกล้า้าบีและท้าทายเนื้อคนธรรมดากับลีลาผ่าโผนอันสุดแสนจะเร้าใจขอเสียงประมือดังๆให้เขาอีกสักครั้งโตสตันกระบะซุปเปอร์พี <BS> ว่าเสียวอะครับสิพี่พนี่ติพี่เดี๋ยวหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะนี่ไม่ได้ว่านะขอโทษน,นะครับคือพ,พี่โตแกนี่สติแกแบบโอเคอยู่ไหมสิน้องนี่ไม่ว่าจมยุทธก็มีมาหนึ่งอย่างนั้นดได้ยังไงทำสิก็ที่พี่โตแกพูดเองของอันนี้พี่โตบอกเลยไงครับว่าพี่โตไม่ใช่เทพแต่นะพี่โตเป็นพ่อเทพอ,อีกทีสิน้องคิดว่าปกติพ่อเทพอือผมว่าให้คุณผู้ชมตัดสินเอาเองแล้วกันนะครับ